ขอเจริญพรผู้มีบุญนะครับ วันนี้เรามาพาทุกท่านมาที่วัด พาชุมพลนะครับ วันนี้เรามีโครงการอะไรครับ วันนี้เตรียมงานกัน
วันนี้ก็เตรียมงานโครงการ บวชเฉลิมพระเกียรติในวันแม่แห่งชาติ โดยมีต้นประธานต้นบุญก็คือทีมงานอาจารย์โอเล่ยานสัมผัส ท็อฟฟี่ แล้วก็ ส้มเช้งสามชาติซึ่งเป็นคนสวรรคโลก แล้วก็มีประธานบริษัทก็คือประธานบริษัทเวิร์คัส อินโนเวชั่นจำกัด
ช่วยเป็นต้นบุญ
เป็น ประธานใหญ่
ประธานใหญ่เป็นต้นบุญ
ต้นบุญในการบวชโครงการ 39 รูปของคณะสงฆ์จังหวัดสุโขทัย
แต่รู้สึกว่าจะได้เกิน39รูปใช่ไหมครับ
ใช่ครับ แต่ตอนนี้คือได้
เกือบ
59 รูป
59รูปเกินเป้า
ใช่เกินเป้า
เนาะ
ซึ่ง จัดงานในนี้ก็คือส่วนคณะสงฆ์มีส่วนร่วมในการจัดงานอุปสมบทในครั้งนี้ก็
ก็เป็นงานของคณะสงฆ์
จังหวัดสุโขทัยใช่
จังหวัดสุโขทัย
ก็จัดงานในวัดพลายชุมพล แล้วก็จะเคลื่อนขบวนแห่นาคไปบวชที่อุโบสถวัดมหาธาตุ ซึ่งเป็นหัวใจหลักสำคัญก็คืออุทยาน
ที่เมืองเก่า
ประวัติศาสตร์ของเมืองเก่าสุโขทัย
อ๋อก็คือ เราจัดการอบรมที่นี่
ใช่ครับ
นะตอนนี้คือนาคเข้าวัดมา อบรมเตรียมตัวบวชเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ
แล้วพรุ่งนี้เราก็จะเตรียม
ปลงผม
ปลงผมนะแล้วมีพิธีขอขมาด้วยใช่ไหมครับ
ใช่มีพิธีขอขมา บุพการีหรือว่าพ่อแม่แล้วก็ญาติพี่น้องแล้วก็พ่อบุญแม่บุญที่เป็นอุปถากอุปถัมภ์
กำหนดการคร่าวๆของพรุ่งนี้ประมาณ
กำหนดการคร่าวๆของพรุ่งนี้ก็เริ่ม 8 โมงเช้า
8 โมงเช้าเริ่มด้วยพิธี
พิธีปลงผมพอปลงผมเสร็จปุ๊บก็อาบน้ำนาค
นะปลงผมเลยครับ
แล้วก็ พออาบน้ำนาคเสร็จปุ๊บก็จะร่วมกัน รับประทานอาหาร ทีนี้ บ่าย โมงครึ่งก็จะมีการเทศสอนนาคโดยพระเดชพระคุณเจ้าคณะจังหวัด พระพรหมวัชระคุณาภรณ์เจ้าคณะจังหวัดอุดรธานี ท่านได้เป็นประธานในการให้โอวาทและก็เทศสอนนาคในพรุ่งนี้
อ๋อ 8 โมงครึ่ง
บ่ายโมงครึ่ง แล้วก็พิธีอันสำคัญของ ทราบถึง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ท่านก็ทรงเล็งเห็นว่าการจัดงานของคณะสงฆ์จังหวัดสุโขทัยได้ เมตตาพระกรุณาที่คุณได้ถวาย พระไตร เพื่อมอบพระราชทานเพื่อถวายให้กับอุปัชฌาย์ในการ
ไตรพระราชทาน
อุปสมบทหมู่ในครั้งนี้ เทศสอนเสร็จปุ๊บก็จะ ฉลองแล้วก็สวดมนต์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลให้แก่พระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถพระพันปีหลวง
พระพันปีหลวง
ในวันที่ 12 สิงหานี้ ซึ่งเราก็พอสวดมนต์เสร็จปุ๊บเราก็จะทำการเคลื่อนขบวน
จากวัดพาชุมพลไปที่วัดมหาธาตุเมืองเก่าสุโขทัย
วัดพลายชุมพลไปที่ วัดมหาธาตุเมืองเก่าสุโขทัยของเรา
แล้วก็ไป
ก็
ทำพิธีบรรพชาและอุปสมบทที่นั่น
ใช่
พิธีบรรพชาอุปสมบทที่นั่นประมาณกี่โมงเผื่อ ญาติโยมชาวพุทธศาสนิกชนชาวบ้านใกล้เรือนเคียงจะไปร่วมได้ประมาณสัก
17 นาฬิกาจะไป
5 โมงเย็นมหาธาตุก็คือสาธุชนก็สามารถไปร่วมตั้งแต่ความจริงร่วมตั้งแต่ขบวน
5 โมงเย็น ร่วมงาน 8 โมงเช้าขบวน
นะขบวนแห่ไปเลยก็ได้
ใช
นะ
่
ขบวนแห่นี่คือนะเนื่องจากระยะไกลนี่เราคงไม่ได้เดินก็คือใช้รถใช่ไหมครับ
ใช้รถแล้วก็ไปจอดที่ตั้งต้นที่วัดตระพังทอง ตระพังทองเสร็จแล้วก็จะเดินขบวนมีขบวนของมังคละ
มีดนตรีมังคละของสุโขทัย
มังคละของสุโขทัยเราก็คือสืบสานประเพณีสุโขทัยเพื่อที่จะนำเขาเรียกว่าญาตราใช่ไหม
ธรรมยาตรา
ธรรมยาตราเพื่อสู่เข้าสู่ วัดพระอุโบสถวัดมหาธาตุ
พระอุโบสถ ก็ วัดตะพังทองกับวัดมหาธาตุก็ไม่ไกลก็ประมาณสัก
ประมาณ1 กิโลใช่
1 กิโล 1 กิโลก็คือเราก็จะเคลื่อน ขบวนจากวัดพลายชุมพลโดยยานพาหนะ
ใช่
ใครที่มียานพาหนะก็สามารถมาร่วมนะร่วมจอยร่วมบุญร่วมอนุโมทนาบุญแล้วก็เคลื่อน กองทัพธรรมยาตราเนาะก็คือแห่นาคเหมือนแห่นาคไป
ใช่
ความจริงก็ไกลเหมือนกันเนาะ
ใช่ประมาณ 12 กิโล
นะก็ผ่าน 12 กิโลก็คือผ่านบ้านกล้วยผ่านไปเมืองเก่า
บ้านกล้วยผ่านบ้านขวางเมืองเก่าไปครับแต่ว่าถ้าท่านไหนไม่สะดวกเอารถเข้ามาก็ไปรอกันที่ตะพังทอง
ตะวันทองก็ วัดที่มีตักบาตรสะพานบุญตอนเช้านะ
ใช่ครับใช่
ถ้าใครจำได้ง่ายๆนะครับ
ใช่
นะเราก็ไปรวมกันที่นั่นก็ ไปอนุโมทนานะในการบรรพชาอุปสมบทนะของ
ร่วมบุญใหญ่
ร่วมบุญใหญ่ในครั้งนี้แล้ว การโครงการนี้นะครับอยากจะแจ้งข่าวบุญอะไรให้กับพุทธศาสนิกชนสามารถที่จะร่วมบุญได้ทางไหนบ้าง
อ๋อท่านใดที่อยากจะร่วมบุญอุปสมบทในโครงการนี้หรือว่าสาธารณสงฆ์ ในคณะสงฆ์ต่างๆเกี่ยวกับของวัดพลายชุมพลก็สามารถร่วมบุญได้ที่ เลขบัญชี 616-0539-140 ธนาคารกรุงไทยชื่อบัญชีวัดพลายชุมพล หรือติดต่อที่ อาตมาภาพได้ที่ 061-802-6666 พระอาจารย์นาคหรือ เจ้าวาดวัดพลายชุมพลโดยตรงได้เลย
พระมหาวัฒนา
วัฒนาสิริสุวรรณโน
สิริสุวรรณโน
ครับขอเจริญพร
แล้วก็มีเพจของวัดพายด้วยใช่ไหมครับ
มีเพจของวัดพลายชุมพลก็ท่านสามารถไป ติดตามเพจหรือว่าอยากไปดูความเคลื่อนไหวในการสร้างวัดหรือว่าสาธารณสงเคราะห์เกี่ยวกับ คณะสงฆ์จังหวัดสุโขทัยของเราโดยที่ประธานของ ที่อุปถัมภ์วัดพลายชุมพลอยู่ก็เป็นเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์กรรมการมหาเถรสมาคมซึ่งท่านได้อุปถัมภ์โครงการสาธารณสงเคราะห์
ครับ
หรือว่าเจ้าพระคุณสมเด็จเจ้าวาดวัดโพหรือวัดพระเชตุพนวิมลมังคลามนั่นเองท่านก็ได้ให้ความอนุเคราะห์และก็ได้เมตตาให้เป็นประธานอุปถัมภ์และก็คณะสงฆ์ของเราก็ไม่ได้นิ่งนอน ก็คณะสงฆ์จังหวัดสุโขทัยโดย เจ้าคณะจังหวัดสุโขทัยและก็พระสังฆาธิการทั้ง 400 กว่าวัดก็ได้ร่วมกันประสานงานทั้ง 6 ด้าน
อืม
ไม่ว่าสาธารณสงเคราะห์ไม่ว่าต่างๆทั้ง 6 ด้านของคณะสงฆ์เราก็ร่วมด้วยช่วยกันทุกฝ่าย
อืม อืม
ไม่เคยขาดตกบกพร่องก็จะมีการพูดคุยกันการประชุมกันต่างๆเพื่อว่าใครถนัดด้านไหนใคร
ครับไม่
จะ support ด้านไหนก็จะร่วมด้วยช่วยกัน
อืม
อย่างพุทธศาสนิกชนก็จะร่วมกันส่งเหรียญโปรยทานมาอย่างนี้ครับท่าน
อืม
ก็จะมีบาตรตาลปัตรผ้าตรงผ้าไตรแล้วก็จะเป็นเหรียญโปรยทานนี้ครับ
นี่เหรียญโปรยทานคือเอาไว้ถวายนาคตอน
ที่ ใช่แล้วก็โปรยทานเป็นทานบารมีให้
อ่า ก่อนเข้าโบสถ์เนาะก่อนบวชก่อนบวช
ใช่ใช่ก่อนขบถซึ่งได้มาจากพุทธศาสนิกชนที่ร่วมกันพับด้วยใจด้วยอันบริสุทธิ์ด้วยมือตัวเองแล้วก็ส่งมาที่วัดพลายชุมพล
อ่า คือเขาพับจากที่บ้าน
ใช่
แล้วก็
ส่งไปรษณีย์มาครับ
อ๋อส่งไปซีมาโอเยอะมากเลยนะครับนี่คือครบทุกรูปเลย
ใช่ ครบทุกรูปครับแล้วก็ยังมีอีก
อ่ารูปแล้วกระเช้าอย่างนี้เลยนะ
ยังมี ใช่ยังมีเติมนะครับมีเติมด้านหลังอีก
อืม
เป็นลำรถเลย
อ๋อ อืม
ซึ่ง แรงศรัทธาของบรรดาญาติโยมทั่วประเทศไทย
ทั่วประเทศสามารถร่วมได้นะครับก็เป็นอะไรที่แบบยูนิคแล้วก็เขาเรียกอะไรนะเป็นรักษาธรรมเนียม
ใช่ร่วมได้แล้วก็ ใช่
นะ
เหมือน
ของชาวพุทธเนาะ
กับสละทรัพย์เพื่อแจกทานบารมี
เหมือนเขาเรียกอะไรนะพระเวสสันดร
ใช่ใช่ครับ
นะที่จะนะภพชาติสุดท้ายใช่ไหมครับ
ใช่แจกทานบารมี
นะสร้างมหาทานบารมี
ได้ครับ อันนี้ก็เป็นบาตรเป็นตาลปัตรเป็น ตอนนี้พระไตรกำลังมาเนื่องจากญาติโยมสาธุชนทุกท่านส่งมาเป็นจำนวนมาก
อื ม
ในการร่วมบุญในครั้งนี้ก็
อืม
เป็นที่น่าชื่นชมและก็ที่น่าศรัทธาของคณะสงฆ์สุโขทัยเรา
อืม
ได้จัดพิธีนี้ก็จะมีส่วนมากก็จะมีวันแม่แล้วก็ปลายปีก็คือช่วงเดือนธันวาก็
นี่คือเฉพาะโครงการบวช
โครงการบวชจะมีวันแม่แห่งชาติก็คือเดือนสิงหา
อ่า อ่าฮะ
แล้วก็จะมีปลายปีอีกก็คือวัน เดือนธันวาแต่ยังไม่ได้กำหนดวันว่าวันไหน
อืม อ่า
ใช่ครับ
ก็คือความจริงคณะสงฆ์สุโขทัยเนี่ยเราก็จะมีงานบวชอยู่ คือความจริงมีทุกวัดแหละ
ใช่ครับใช่
ใช่คือตอนนี้คือเป็นหนึ่งในนะในประมาณ400กว่าวัดเนาะ
ใช่
เดี๋ยวรายละเอียดนะครับของคณะสงฆ์ของสุโขทัยเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมีกิจกรรมอย่างนี้มาเรื่อยๆนะครับ
แล้วก็จะอัปเดตให้เรื่อยๆให้กับพุทธศาสนิกชนได้ทราบข่าวด้านงานคณะสงฆ์ของเราว่าเราจะมีงานบุญอะไรงานทำอะไรบ้างอะไรประมาณนี้นะครับ
อ่าใช่ใช่ ได้ อ่า อืมอืม พอทราบข่าวเราได้อนุโมทนาบุญเราก็มีส่วนในบุญทุกๆบุญแล้ว
ใช่ใช่ครับ
นะครับครับวันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญนะผู้มีบุญทุกท่านนะครับที่เรามาได้รู้ข่าวบุญตรงนี้นะเราก็จะได้ร่วมอนุโมทนาแล้วก็ได้เป็นส่วนหนึ่งของนะโครงการนะบวช อุปสมบทนะความจริงไม่ใช่39รูปแล้วเป็น
59 รูป
59รูปนะครับขออนุโมทนาบุญทุกท่านนะ
ใช่ครับ กราบสาธุ